ต่อไปเป็นการสาธิตการติดตั้งไม้พื้น VF 20 ก็คือหน้ากว้าง 20 เซนนะฮะ หน้ากว้างจริงใช้งานคือตัวนี้ นี่คือระยะลิ้น ที่เราเรียกหน้ากว้าง 20 เซนเนี่ยเราจะหักลิ้นออกนะฮะตัวนี้จะกว้าง 20 นี่คือลักษณะของแผ่น ลักษณะโครง ไม้พื้น จะต้องวางบนไม้โครงนะจะต้องขึ้นโครงข้าวก่อนลักษณะโครงก็ประมาณนี้ การติดตั้งก็คือใช้แผ่นแรกยิง เหมือนการติดตั้งไม้พื้น WH10 หรือหลังคาไวนิลหรือ แผ่นฝ้าพาเซลการติดตั้งจะคล้ายๆกันนะฮะขึ้นโครงข้าวแล้วก็ยิงสกรูตามโครง โครงจะเป็นโครงเหล็กหรือสแตนเลสก็ดูว่าเป็นโครงไม้ ก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยทั่วไปนะยิงระยะความยาวของสกรูก็ตามระยะของโครงหรือระยะของงานนะครับถ้าหนาหน่อยเราก็ใช้สกรูที่ยาวขึ้น ตัวนั้นสามารถ adjust หรือ ประยุกต์ได้ตามหน้างานนะครับ ต่อไปก็ดูช่างสาธิตการติดตั้งเริ่มขั้นตอนแผ่นแรกนะครับ
อันนี้คือแผ่นแรก ที่ได้ก็ยิงสกรู
ก็ยิงเหมือน ไม้พื้น WH10 ครับก็ยิงเข้าไป เทคนิคก็ของช่างที่ชำนาญงานก็อาจจะใช้
ปลายสว่าน
สว่านยิงเป็นนำร่องก่อนนะฮะจะเห็นลักษณะร่องครับ ก็จะทำให้สกรูง่ายต่อการยิงและไม่เคลื่อนนะครับ ก็ยิงเข้าไปได้เลยตามโครงนะครับ แล้วก็แผ่นที่2ครับผมก็เข้าลิ้นก็เคาะให้สนิท ข้อสำคัญคือการเคาะให้สนิทนะ ครับผม ก็ดูให้ความเรียบร้อยด้านข้าง ด้านเคาะ เมื่อสนิทแล้วก็ยิงตาม ระยะโครง ด้วยสกรูเกลียวปล่อยทั่วไปนะครับ ดูความเรียบร้อยของแผ่นก่อนยิงนะฮะก็ สามารถยิงได้เลย วิธีติดตั้งจะง่ายนะครับ และ แผ่นที่3ก็ยิงเหมือนแผ่นที่2คือการเข้าลิ้นให้สนิทนะครับเช็ค เคาะให้สนิท นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้นิดนึงถ้าสมมติว่าแผ่นของเราติดตั้งไปเรื่อยตามหน้างานจริง ถ้ามันสิ้นสุดที่แผ่นพอดีเราก็ปล่อยตัวนี้แล้วก็ปิดด้วยบัวครับจบที่ตรงนี้เราก็ตัดได้เลยนะฮะตัดไปตรงไปเลยให้สิ้นสุดตามโครงนะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดแผ่นสุดท้ายเราก็สามารถจบงานด้วยการ นะฮะเราต้องการปิดขอบความสวยงามนะครับแล้วก็ตัดระยะของแผ่นตัวนี้เท่ากับขอบตัวนี้ เราจะลอยขึ้นมาระยะตามที่ต้องการหรือ ประมาณนี้นะฮะนี่คือแผ่นสาธิตนะครับระยะจริงอาจจะตามความสูงของโครงนะครับก็ปิดให้ความสวยงามประมาณนี้นะฮะ ใช้กาวร้อนแปะได้เลย หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือปิด ด้วยบัวนะครับ ตัวนี้จะไม่ฟิกว่าปิดด้วยวิธีไหนแล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละที่ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะฮะบัวก็จะประมาณนี้นะครับระยะของจริงก็คือปิดสุดเลยหรือลอยขึ้นมาตามระยะที่ช่างต้องการตามที่เจ้าของงานหน้างานนั้นๆต้องการนะฮะก็ปิดประมาณนี้นะครับนี่คือการปิดขอบด้านนี้หรือด้านนี้นะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดการติดตั้งแผ่นไม้พื้น VF 20 นะครับ